อ่าได้แล้ว
นี่เธอเป็นใครอ่ะ
เนี่ยเหรอ ของขวัญของฉัน
พอได้แล้ว
นี่แกเลิกบอกให้ฉันหยุดสักทีเถอะ
เนี่ย แกแค่อกหักเองนะแกจะคิดมากไปทำไมวะ
แกไม่เคยมีความรัก แกไม่เข้าใจหรอก
มันก็ใช่ แต่วันเนี้ยเป็นวันเกิดของแกนะ ฉันว่า แกหยุดคิดถึงเรื่องพวกนี้สักทีเถอะลืมมันไปเถอะ เออ ฉันลืมบอกแกไปเลยอะ
อะไร
ก็ ฉันเตรียมของขวัญไว้ให้แกอะ
ไหนอ่ะ
อยู่ที่ห้องฉันอะ เฮ้ย พอได้แล้วไปดูของขวัญที่ห้องฉันดีกว่าเนอะ
อืม
อ่า แป๊บนึงนะวะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเดี๋ยวคืนนี้ฉันจัดการให้ สวัสดีค่ะ
ไปได้ยังเนี่ย
ฉันคงกลับไปกับแกไม่ได้แล้วว่ะ คือ ฉันต้อง เคลียร์งานด่วนที่ออฟฟิศอะ
อ๋อ แล้วฉันอะของขวัญฉัน
นั่นดิ เอาไงดีวะ อ๋อฉันนึกออกละ นี่แกเอานี่ไป แล้วแกก็กลับไปรอฉันที่ห้องโอเคนะ ฉันไปละ
เดี๋ยวก่อนดิ ของขวัญฉันน่ะ
นี่เธอเป็นเพื่อนของฟองเหรอ
ใช่ค่ะ คุณนี่ ดูเซ็กซี่จังเลยนะคะ ฉันชอบของขวัญชิ้นนี้จัง คืนนี้ คุณเป็นของฉันแล้วนะ
เธอแน่ใจนะ
ใช่ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าหลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะให้ทิปเธอด้วย
ได้ งั้นเธอก็อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
เจนนี่ พี่กัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฟอง
ทำไม สองคนถึงมานอนด้วยกันแบบเนี้ย
กลับมาแล้วเหรอ
นี่แกอย่าเพิ่งมาถามเลยฉันเลย ตอนเนี้ยแกดูสภาพตัวแกก่อนนะ โอ๊ยไอ้เจนนี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
แกใจเย็นๆก่อนนะ ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่ง ชุดอยู่ไหนวะเนี่ย ฟอง ไหนเมื่อคืนแกบอกให้ฉันมารอแกที่ห้องไง
ก็ใช่ไง
แล้ว ผู้หญิงคนนี้เสร็จงานแล้วทำไมเขายังไม่ไปอีกอะ
แกว่าอะไรนะ
ก็แกบอกว่าแกเตรียมของขวัญไว้ให้ฉัน เมื่อคืนฉันก็เลยแกะเรียบร้อยเลย แต่ฉันยังไม่ได้ให้ทิปเขาเลยอะ
แกอย่าบอกนะว่าแกคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นของขวัญที่ฉันเตรียมให้แกอะ
อืม
พูดถึงเรื่องของขวัญอะไรกันอยู่เหรอ
เปล่าค่ะพี่กัน <laughs> ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
นี่แกสนิทกับผู้หญิงคนนี้ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่กันคะ ฟองขอโทษแทนเพื่อนฟองด้วยนะคะพอดีเอเจนมันอกหักอะค่ะก็เลยดื่มเยอะไปหน่อย
เฮ้ยแกไปบอกเขา
ต่อไป จะไม่ให้เขามายุ่งวุ่นวาย กับพี่กันแน่นอนค่ะ
ไม่ อะไรของแกเนี่ย
เจนนี่แกทำอะไรลงไปแกรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
ก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างอ่ะ
งั้นแกฟังฉันให้ดีๆนะ คนเมื่อกี้ เขาเป็นพี่สาวของฉัน
พี่สาว
อืม
งั้นก็หมายความว่า ฉันกับพี่สาวแกก็
อ๋อ แกเนี่ยเวลาแกเมาเนี่ยแกนี่น่ากลัวจริงๆเลย
แกเป็นคนบอกให้ฉันมาเอาของขวัญวันเกิดที่ห้องแกไม่ใช่หรอ
เออนั่นมันก็ใช่ แต่ มันไม่ใช่พี่สาวของฉันป่ะ
แล้วไหนล่ะของขวัญวันเกิดฉัน
เนี่ย
ตุ๊กตาตัวนี้เองเหรอ
อืม ก็ แกชอบไม่ใช่เหรอ
ก็ชอบแต่ เมื่อคืนดันเจอของที่ชอบกว่าไงอุ๊ย
แกนี่นะเจนนี่ แล้ว เมื่อคืน แกโอเคใช่ไหม
หมายถึงอะไร
ก็ แบบว่า กับ พี่สาวฉันแล้วใช่ไหม ควรต้องแต่งงานกันป่ะ
ไม่แต่งอะ ไม่เอาฉันไม่แต่ง
ยังไงเธอก็ต้องแต่ง
พี่กันเมื่อกี้ฟองแค่พูดเล่นๆเฉยๆนะคะ
ของที่ฉันให้เตรียมไว้เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีทุกอย่างค่ะพิมพ์จัดเตรียมไว้บนรถหมดแล้วค่ะ
อืมดี งั้นเอากุญแจมาให้ฉันสิ
อะไรนะคะ
เอามาสิ
อ๋อ ค่ะ
ขอบใจ แล้วก็ช่วงเนี้ยเธอลาพักร้อนไปได้เลยนะ ฉันอนุญาต
นี่ พิมพ์ไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมคะ คุณกันบอกให้พิมพ์ลาพักร้อนเหรอคะ
อืม
ขอบคุณคุณกันมากเลยนะคะตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าสิ้นปีนี้ต้องทำงานลากยาวแล้วอะค่ะ
ไปกันเถอะ
นี่คุณจะพาฉันไปไหน
เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ
ฉันไม่ไป
ฉันบอกให้เธอรีบขึ้นรถไง
ขอโทษนะคะ คือว่าคุณกันจะพาผู้หญิงคนนี้ไปด้วยเหรอคะ
ใช่
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็น
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคู่หมั้นของฉันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าฉันไปไหนเขาก็ต้องไปกับฉันด้วย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพิมพ์เข้าใจแล้วค่ะ <laughs>
ไปเถอะ
ฉันไม่ไป
ฉันบอกให้ขึ้นรถ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน แล้วเปลี่ยนใจพาเธอไปโรงพักแทน
อย่าทำมาเป็นขู่ฉันหน่อยเลย
รู้ไหมว่าการที่เธอบุกรุกเข้ามาในห้องของคนอื่นยามวิกาล แถมยังมาบังคับขืนใจฉันอีกเนี่ย ถ้าฉันจะเอาเรื่องเธอจริงๆ เธอติดคุกหัวโตแน่ ว่าไง จะยอมขึ้นรถไหม
ก็ได้ก็ได้ ฉันยอมไปกับคุณก็ได้
ไว้เจอกันนะพิมพ์
ได้เลยค่ะคุณกันยังไงก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ ในที่สุด คุณกันของเราก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักที น่ารักจังเลย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไม่ได้สิ ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปเนี่ย บริษัทคุณกันต้องแย่แน่เลยอะ ตายแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย นี่ใครรู้ไม่ได้เลยนะ เอา ฮัลโหลค่ะ